ในขณะที่ต่างประเทศช่วงนี้ถ้าสังเกตให้ดีนะครับทั้งภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ย กำลังเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับหลังจากวันที่ 25 กรกฎาคมวันที่ 2 สิงหานะครับวันที่ 11 สิงหา 16 สิงหาและ 20 สิงหาเป็นต้นมาสถานการณ์ทางการเมืองหนักหน่วงยิ่งขึ้นนะทุกๆสถานการณ์มาพร้อมๆกันนะครับแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่เฮติมีคนตายมากกว่า 2,400 คน อินโดนีเซียก็เกิดแผ่นดินไหวเช่นกันแล้วก็เกิด after shock เกิดมาหลายต่อหลายครั้ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องการต่างประเทศโดยเฉพาะสถานการณ์ในตะวันออกกลางโควิด -19 นะครับที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้และสถานการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก มาเริ่มต้นที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ตกลงติดต่อกันเป็นเวลาถึง 5 วันกังวลโควิด -19 ระบาดหนักดาวโจนส์พุ่งขออภัยฮะร่วงที่ 380 จุด ราคาน้ำมันดิบลดลง 5 วันติดต่อกันนะฮะ จากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มอุปสงค์ของพลังงานท่ามกลางการแพร่ระบาดโควิด -19 หนักหน่วงเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับส่วน Wall Street ปิดลบแรงนะครับหลังธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดนะครับเผยรายงานการประชุมขณะที่ทองคำปรับลดลงเช่นกันนะโดยส่วนใหญ่ราคาน้ำมันกับทองก็จะอยู่ควบคู่กันทองร่วงน้ำมันก็จะร่วงไปด้วยในขณะที่กลุ่มตาลีบานนะครับสอยผู้ประท้วงดับไป3รายประธานาธิบดีอัฟกันโต้ข่าวหอบเงินสดมหาศาลหลบหนี ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย3รายนะครับระหว่างการประท้วงต่อต้านกลุ่มตาลิบานในเมืองจาลาลาบัดนะครับในอัฟกานิสถาน นะครับปรากฏว่าจากการเปิดเผยของผู้เห็นเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มอิสลามิสต์กลุ่มนี้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์รวมอำนาจ และบรรดาชาติตะวันตกกำลังเร่งอพยพออกจากสนามบินคาบูเต็มไปด้วยความโกลาหลส่วนประธานาธิบดีอัฟกานิสถานออกมาปฏิเสธหลังจากมีข่าวว่าหลบหนีไปพร้อมกับเงินสดมหาศาลขณะเดียวกันก็ล่าสุดนะครับก็มีการพบนะครับว่าผู้หญิงที่ไม่ยอมสวมนะครับลิยับก็ปรากฏว่าถูกยิงเสียชีวิตในขณะที่ปากีสถานก็ช็อกฮะ ชายฉกรรจ์400 รายรุมผู้ยี่ผู้ยำหญิงสาวตัวคนเดียว กลางวันแสกๆรัฐบาลของปากีสถานก็ประกาศที่จะลงโทษผู้ชายราวประมาณ400 คนที่ รุมล่วงละเมิดทางเพศและปล้นผู้หญิงคนหนึ่งที่สวนสาธารณะในวันชาตินะครับในขณะที่เหตุการณ์สร้างความอดสูแก่ผู้คนทั้งปากีสถานนะครับโฆษกรัฐบาลของปัญจาบยืนยันว่าเจ้าที่ทำทุกอย่างภายใต้การดำเนินการนำตัวผู้ชายหลายร้อยคน เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหลัง ร่วมกันลูบคลำล่วงละเมิดขโมยของไปจากผู้หญิงตัวคนเดียว นะครับเหตุการณ์นี้ก็ปรากฏว่ารายงานว่าหญิงดังกล่าวนะครับถูกถ่ายคลิปใน TikTok ในสวนสาธารณะแล้วก็ระบุว่าฝูงชายพากันลูบคลำเธอฉีกเสื้อผ้าเธอขาดเป็นชิ้นๆทุบตีและโยนเธอไปบนอากาศนอกจากนี้ยังขโมยโทรศัพท์มือถือแหวนและของมีค่าจำนวนมากด้วย นะครับนายข่านวุฒิสมาชิกของรัฐบาลก็ออกมาเรียกร้องให้ทวิตเตอร์และเจ้าหน้าที่รายงานความจริงพร้อมกับระบุว่านายกรัฐมนตรีจะไม่อดทนกับพฤติกรรมที่รุนแรงและป่าเถื่อนต่อมนุษย์ด้วยกันที่ เกิดขึ้นนะครับในขณะที่ผลการวิจัย นะครับ อังกฤษชี้นะครับวัคซีนไฟเซอร์และแอสตราเซเนกาป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าได้นะครับน้อยลงหลังจากฉีดไปแล้ว 3 เดือน งานวิจัยของอังกฤษ นะครับเผยวัคซีนของไฟเซอร์และแอสตราเซเนกานะครับซึ่งเป็น 2 ชนิดทั่วโลก นะครับใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้า ปรากฏว่าฉีดเข้าไปแล้วเข็มที่ 2 ไม่ประมาณ 3 เดือนนะครับก็จะมีประสิทธิภาพน้อยลง ผลจากการศึกษาพบว่าผู้ฉีดเข็มที่ 2 ของยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดไปแล้วแต่กลับมาฉีดสายพันธุ์กลับมามีเชื้อนะครับสายพันธุ์เดลต้ามีโอกาสจะติดโควิด -19 สู่คนรอบข้างได้มากกว่า ผู้คนที่ติดเชื้อสายพันธุ์อื่นๆนะครับผลการศึกษาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดซึ่งอ้างอิงจากการตรวจหาเชื้อจมูกและลำคอมากกว่า 3 ล้านตัวอย่าง ทั่วอังกฤษพบว่าเข็มที่ 2 ฉีดเข็มที่ 2 ไปแล้วประมาณ 90 วันประสิทธิภาพของวัคซีนของไฟเซอร์และแอสตราเซเนกาในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าจะลดลงเหลือ 75% และ 60% 61% ตามลำดับ เมื่อเทียบกับ 85% และ 68% ช่วง 2 สัปดาห์แรกของการฉีดนะครับผลการศึกษาของออกฟอร์ด นะครับให้ข้อมูลที่สอดคล้องกับการวิจัยและวิเคราะห์ของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค CDC นะครับของสหรัฐอเมริกาและมีขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังผ่านร่างแผนเพื่อฉีดวัคซีนเพื่อทำการบูสต์เข็มที่ 3 ให้แก่ประชาชนทั่วไปภายในเดือนกันยายน หลังจากที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าตอนนี้ปรากฏว่ากลับพุ่งขึ้นเรื่อยๆ นะครับในขณะที่เหตุการณ์ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือสหรัฐอเมริกานะครับประกาศฉีดเข็มที่ 3 กับคนทั่วไป รับวัคซีนของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเริ่ม 20 กันยายนนี้ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของสหรัฐอเมริกานะครับได้มีการประกาศเมื่อ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนโควิด -19 กระตุ้นแก่อเมริกันชนนะครับตั้งแต่ 20 กันยายนอ้างถึงข้อมูลที่พบว่าภูมิคุ้มกันนะครับจากวัคซีนเข็มที่2นะครับต่อจากเข็มแรกๆค่อยๆลดลงมา ในขณะที่เคสผู้ติดเชื้อกลายพันธุ์เดลต้าของไวรัสโควิด -19 ยังเพิ่มขึ้นนะในสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่อง นะครับในขณะที่ มีการจับตานะครับพบรัสเซียนะครับเตรียมทดสอบขีปนาวุธ นะครับร่อนพลังงานนิวเคลียร์ ระบบ ออกแบบมาขยี้ระบบป้องกันของสหรัฐอเมริกานะครับสำนักข่าว CNN รายงานว่าภาพทางดาวเทียมใหม่ที่ได้มาอาจเป็นภาพที่ รัสเซียกำลังเตรียมการทดสอบขีปนาวุธนะครับร่อนพลังงานนิวเคลียร์นะครับอีกรอบขณะที่อุณหภูมิขออภัยอาวุธชนิดนี้นะครับออกแบบมาเพื่อกำราบ ระบบป้องกันของสหรัฐอเมริกาโดยตรงในขณะที่สิงคโปร์ก็มีคำสั่งจำคุก 6 สัปดาห์ชายอังกฤษไม่ยอมสวมหน้ากาก ศาลสิงคโปร์พิพากษาจำคุกเป็นเวลา 6 เดือนขออภัย 6 สัปดาห์โทษฐานละเมิดมาตรการคุมโควิด -19 ด้วยการไม่สวมหน้ากากในพื้นที่สาธารณะ เบนจามินกลินต์วัย 40 ปีนะครับถูกตัดสินว่ามีความผิด 4 ข้อหาได้แก่ไม่สวมหน้ากากบนรถไฟนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมและ ระหว่างที่มาขึ้นศาลในเดือนกรกฎาคมรวมถึงข้อหาสร้างความเดือดร้อนรำคาญ ต่อสาธารณะและใช้วาจาข่มขู่เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ติดคุกไปเลย6 สัปดาห์ 6 สัปดาห์ก็เดือนกว่าๆนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็เดือดศาลเกาหลีใต้สั่งยึดหนี้ค้างชำระมิตซูบิชินะครับเอาไปชดเชยแรงงานทาสช่วงสงคราม รัฐบาลญี่ปุ่นนะฮะออกมาเตือนถึงผลลัพธ์ร้ายแรงที่ออกตามมาหลังจากศาลเกาหลีใต้นะครับมีคำสั่งยึดวงเงินที่บริษัทโสมขาวค้างจ่ายต่อมิตซูบิชินะครับ Heavy Industry นะครับเอาไปชดเชยให้แก่เหยื่อบังคับใช้แรงงานในช่วงสงคราม นะครับ ศาลเกาหลีใต้มีคำสั่งพิพากษา วงเงินนะครับ850 วอนหรือประมาณ 24 ล้านบาทที่บริษัทเกาหลีใต้ค้างชำระต่อบริษัทมิตซูบิชิ FV อาจถูกยึดและนำไปจ่ายเป็นค่าชดเชยเยียวยาให้แก่เหยื่อที่ถูกญี่ปุ่นบังคับใช้แรงงานระหว่างยึด ครองบริเวณคาบสมุทรเกาหลีนะครับเหตุการณ์คุ้นๆกลุ่มตาลิบันหนุ่มใจแตก จาก ถิ่นหลังจากสู่สังคมยุคอัฟกันนะครับชาวไฮเทคกลืนกินคน โลเทคหรือไม่ก็เป็นรายงานที่เกิดขึ้นนะครับเอสซามุลเลาะ นะครับปรากฏว่าเป็นหนึ่งในนักรบห้าวของตาลิบันจากถิ่น หลังเขานะครับที่บุกเข้ากรุงคาบูเมืองหลวงของอัฟกานิสถานเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาบอกกับ AFP ว่าไม่เคยผ่านพบความโอฬารตระการตาอย่างนี้มาก่อนบนถนนคอนกรีตอย่างดี มาตรฐานของอเมริกันนะครับหลายสายถูกขนาบด้วยอาคาร ทันสมัยตระหง่านไปตลอดแนวถ้าอาคารสำนักงานกรุงกระจกทั้งหลังตึกอพาร์ตเมนต์งามสง่าช้อปปิ้งมอลล์ตลอดจนเฟอร์นิเจอร์นะครับบุกำมะหยี่หน้าตะลึง ลานในมหาไทย ล้วนเป็นความประทับใจ สุดๆฮะซึ่งนักโทษห้าวนักรบห้าวตาลิบันคนนี้บอกด้วยว่าเขาจะขอเป็น ผู้บังคับบัญชาว่าการประจำการอยู่ในกรุงคาบูนั้นได้หรือไม่ซึ่งก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งในขณะที่กลุ่ม อันจอซีเลาะนะครับก็มีการเคลื่อนไหว นะครับในเยเมนแสดงความยินดีกับกลุ่มตาลิบันนะครับยึดอัฟกานิสถานได้สำเร็จนะครับ สมาชิกเครือข่ายการก่อการร้ายในเยเมนแถลงความยินดีไปยังกลุ่มตาลิบันนะครับต่อเนื่องในโอกาสที่สามารถยึดอัฟกานิสถานได้สำเร็จพร้อมประกาศจะเดินหน้าปฏิบัติการทางทหารต่อไป นะครับคำแถลงของกลุ่ม อันกออิดะนะฮะในคาบสมุทรอาระเบียนะครับที่มีใจความว่าชัยชนะ และการหวนคืนสู่อำนาจในครั้งนี้ทำให้เราเห็นว่าการทำสงครามศักดิ์สิทธิ์หรือญิฮาดนะครับและการต่อสู้คือแนวทางชอบธรรม และปฏิบัติได้จริงตามหลักกฎหมายอิสลามเพื่อทวงคืนสิทธิและขับไล่ ผู้รุกรานออกไปนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าจะไม่ทิ้งไว้ใครไว้ข้างหลังสั่งทหาร นะฮะ อพยพชาวอเมริกันชนออกจากอัฟกานิสถานจนกระทั่งถึงคนสุดท้าย ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกายืนยัน นะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่ทิ้งอเมริกันชนรายใดไว้ในอัฟกานิสถานนะครับแม้อีกด้านหนึ่งมันจะหมายความว่าทหารของสหรัฐอเมริกาอาจต้องอยู่ในกรุงคาบู ที่เวลานี้อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มตาลิบันนานกว่าที่มีการตกลงไว้ก็ตาม ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการที่จะมีการฉีดเข็มที่ 3 เพื่อทำการบูสต์ถึงแม้ว่าจะ มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับก็มีการพบว่าหลังจากฉีดไป 3 เดือนแล้ว นะครับประสิทธิภาพของวัคซีนของไฟเซอร์ซึ่งผลิตโดยสหรัฐอเมริกานั้นจะมีคุณภาพต่ำลงก็ตาม ในขณะที่ในตะวันออกกลาง ตอนนี้กลุ่มตาลิบันสามารถทำการยึดครองพื้นที่ได้ทั้งหมดแต่ก็ยังคงมีความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะมีผู้ชุมนุมออกมาประท้วงผู้ชุมนุมถูกยิงเสียชีวิตไป3รายนะครับในขณะที่ผู้หญิงที่ไม่ยอมสวมหน้ากากก็ถูกยิงเสียชีวิตด้วยเช่นกัน ในเชิงงานสังเคราะห์ถ้านำหลักสถิติมาจับฮะก็ปรากฏว่าความรุนแรงหนักขึ้น 5 เท่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองยังคงเป็นหลักทางสำคัญนะครับที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในมาเลเซียเปลี่ยนแปลงในอัฟกานิสถานและกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงในแคนาดาในประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็เรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจะมีการผ่านงบประมาณพุทธศักราช 2565 แล้วก็จะมีการ impeachment หรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกประเด็นที่เป็นประเด็นความขัดแย้งที่สำคัญคงหนีไม่พ้นเรื่องการเนียโทษ ก็เรียกว่าสุดซอยหรือเนี่ยโทษนะคนด่านหน้านะซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดความแตกแยกและเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นภายในประเทศไทยในขณะที่ต่างประเทศช่วงนี้ถ้าสังเกตให้ดีนะครับทั้งภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ย กำลังเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับหลังจากวันที่ 25 กรกฎาคมวันที่ 2 สิงหานะครับวันที่ 11 สิงหา 16 สิงหาและ 20 สิงหาเป็นต้นมาสถานการณ์ทางการเมืองหนักหน่วงยิ่งขึ้นนะทุกๆสถานการณ์มาพร้อมๆกันนะครับแผ่นดินไหวก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่เฮติมีคนตายมากกว่า 2,400 คน อินโดนีเซียก็เกิดแผ่นดินไหวเช่นกันแล้วก็เกิด after shock เกิดมาหลายต่อหลายครั้งสิ่งเหล่านี้ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเราจับหลักสถานการณ์ทางการเมืองเราจะรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยและควรจะป้องกันประเทศอย่างไรนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวังในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จะหัก ขานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะ บทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบิน เสียงแห่งความหวังต้องได้ยิน ทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย